เมื่อความสิ้นหวังนำพาชีวิตของหญิงสาวนางหนึ่งเข้าสู่เส้นทางของนางมารร้าย แววตาของฉู่อ๋องเวลานี้นั้นเย็นเยียบเขาปล่อยลูกธนูออกไปอย่างไม่ลังเลตามความคิดของเขาคือมู่ซางหลัวจะต้องหลบ หากแต่ร่างบอบบางไม่เพียงไม่หลบยังมองกลับมาด้วยสายตาตัดพ้อ สุดท้ายทุกอย่างก็สายเกินแก้ หัวเหล็กไม่เพียงทำให้ลูกผิงกั้วกระเด็นตกลงไปพร้อมปิ่นหยก แต่ยังครูดผ่านหนังศีรษะจนเส้นผมขาดติดออกมาเป็นกระจุก เส้นผมดำขลับทิ้งตัวยาวสยายหยาดโลหิตค่อยๆไหลซึมลงมาตามกรอบหน้าและหน้าผากกลิ่นสนิมเริ่มคละคลุ้งมาเข้าจมูก ความรู้สึกเจ็บแปลบไม่มีผลกับมู่ซางหลัว จะมีอะไรเจ็บได้เท่านี้อีกเล่า